ขอเฮ็ดขอสร้างแล้วก็บ่ให้ฮ้อนให้ฮ้น บอกเพิ่น อย่าให้ฮ้อนให้ฮ้น ฤทธิ์นี่ ฤทธิ์ของนาคนี่ เพิ่นป่วยอยู่เด้ คันถืกฤทธิ์แฮงๆ นี่ป่วยเด้ นาคนี่ เพิ่นสิมีอิทธิฤทธิ์ สิออกประกายพิษออกมา คันไปถืกคนจั่งซี้ ฮ้อนถึงจนป่วย นี่ ดังนั้นเฮาก็ต้องอาบน้ำ อาบน้ำขมิ้นนั่นแหม ห้ามมัน อาบ เอาฝานลงเจ็ดฝานละ วันละอธิษฐานอาบ ล้างมันจั่งเย็น บ่แม่นว่าน้ำพุทธมนต์เฮาเฮ็ดเด้ แม่น ให้อาบน้ำนั่นเด้อ อาเทโลคัมมาริจอยคังบูริจอยจิงจิริโตโหติ ภะคะวะเสติยาวะโกโหติ โอ้ย คาลนังพุทโธคเมระเสติยาคโบโลโหตินั่น โอ้ มันนั่นตัวนี้ ตุ่มนี่ คนเนาะ ปากมันก็ซอไปจั่งซั้นเนาะ มันมีอันนั้น ผีอยู่หั่น ตัวนี้ตัวซอคนเด้ เขาไผซอผู้นั้นเด้ ผีซุมนี้ มันเป็นมาร ซุมนี้มันเป็นมาร มันเป็นผี ทำให้คนดีๆ คิดไปทั่ว แตกไปทั่วเด้ ที่จริงแล้วมันเป็นผีมารซุมนั้นล่ะ มันมา มันเข้ามาสิงซุมนั้น สิงแล้วก็แตกแล้วบัด บ่เป็นตาเว้าเด้ หังเว้า บ่เป็นตาว่าเด้ หังว่า นั่น มันเป็นนำผีซุมนั้นล่ะ ซุมอยู่ขอบทาง อยู่หัวสะพานนั่นแหม อาคาโลระเสติยังรัตติวสาคาโลโหมิ
พี่นกรู้จักโทรศัพท์
เครื่องไหน
เครื่อง
เอาตัว